นะคะเป็น Chery V23 ตัวใหม่เลย มันจะมีรุ่น RWD กับ AWD นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นทรงกล่อง นะ ทรงกล่อง ซึ่งมันเป็น SUV 5 ประตูนะ ซึ่ง RWD มันจะเป็นตัวขับเคลื่อนล้อหลัง 2 ล้อ แต่ถ้าเป็น AWD เนี่ยมันจะเป็นขับ 4 ล้อนะคะ ไอตัวที่เราเห็นอีกสีนึงเนี่ย ตัวเนี้ยมันเป็นตัวที่เป็นตัว RWD อันนี้ขับ 2 ดีไซน์ไฟหน้าทรงกลม สองตัวนี้มันเหมือนกัน กันชนโคตรดุดัน ตัว RWD ซึ่งมันขับเคลื่อนล้อหลังนะคะ มันจะวิ่งได้อยู่ที่ประมาณ 360 กิโลเมตรนะ ที่โชว์นะคะจะเป็นรุ่น AWD นะคะ มันวิ่งได้ max สูงสุด 430 กิโลเมตรนะแต่ในสเปคต่างประเทศเรารู้สึกจะมีแบบ up ไปถึง 500 กิโลเมตรได้ แต่จริงๆเราขับจริงมันไม่ถึง ขึ้นอยู่การเหยียบที่โคตรเท่แล้วก็ตัวนี้ใช้ยางน่าจะ266265ครับ45 R 21นะคะ 21 นิ้วเลย อ่ะเราไปดูอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัว RWD ที่มี5รูเหมือนกัน แล้วก็ตัวนี้เนี่ยโอ้เป็น Radial RP 76 Plus เนี่ย เหมือนกันทั้งคู่ แต่ว่าตัวนี้จะเป็น R5 เป็น 255 55 R 16 นะคะ ตัวนี้ แตกต่างกันเล็กน้อย อยู่ที่ท้ายตรงนี้เลยกดปุ่มแล้วก็ชาร์จ แต่สีเนี้ยมันเท่ดีนะดูดิ สีนี้มันก็สวยนะ แต่ว่าพอไปดูที่ขาวมันก็ขาวเด่นว่าลุยน้ำได้จนถึงความสูงประมาณ 600 มิลลิเมตรเลยนะ ใหญ่อยู่นะจริงๆก็สูงนะ อันนี้คือสูง 162 องศาใช่ปะเนี่ย มันอยู่ระดับหัวเลยอะผู้โดยสารของตัวขับเคลื่อนสี่ล้อก็ไม่ได้แตกต่างกันเท่าไหร่นะคะอันนี้พอดีเซลล์เขากลับตนๆแล้วเพิ่งมา <laughs> เห็นว่ามันปุ่มสวิตช์มันอยู่ตรงนี้เลยเว้ย เนี่ย สวิตช์ control กระจกอะอยากจะบอกว่าห้องโดยสารกว้างมากนะคะ อันนี้คือตัวท็อปขับเคลื่อนสี่ล้อ ไม่แน่ใจนะว่าตัวขับเคลื่อนสี่ล้อเราเลื่อนสวิตช์เป็นขับเคลื่อนสองล้อได้ไหมโดยปกติมันได้อยู่แล้วเนาะในรถที่มันมี 4 wheel อะค่ะ เราสามารถที่จะเลือกได้อยู่แล้วนะครั้งที่ดีคือตัวท็อปมันก็โอเคมากเลยอะ ทำได้สูงถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในเวลาประมาณแค่ 7 ถึง 7.5 วินาทีเท่านั้นเอง อันนี้คือทรงที่เท่มากชอบมากทรงกล่องนี่มือจับนะคะก็เป็นมือจับแบบธรรมดาแบบนี้นะคะ มันไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะคะ ดูท้ายกันอีกรอบหนึ่ง นี่กล้อง นี่ตรงนั้นกล้อง แล้วก็มีกล้อง แล้วก็ไฟ ก็จริงๆก็รอบคันอะนะดูดิ สวยมาก สวยมากจริงต้นมีโบชัววางอยู่เว้ยเดี๋ยวอันนี้ถ่ายให้ดูแล้วกัน นี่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 ใช้ BYD Dolphin อยู่ผ่อนยังไม่หมดเลย น่าสนใจมากสำหรับ ตัว Chery V23 นะคะ